สวัสดีครับผมนายรชตะปานแดงม.6ที่2ครับ สรุปการเกิดภาพจากเงากระจกราบครับ เมื่อวัตถุอยู่หน้ากระจกจะเกิดภาพเสมือนอยู่ด้านหลังกระจก ภาพหัวตั้งเหมือนกับวัตถุ ระยะวัตถุไม่เท่ากับระยะภาพครับ <coughs> ความสูงของวัตถุเท่ากับความสูงของภาพทำให้ค่ากำลังขยายของภาพเท่ากับ1เท่า ภาพที่เกิดขึ้น จะกลับขวาเป็นซ้ายกลับซ้ายเป็นขวาเมื่อเทียบกับวัตถุ เกิดภาพได้ทั้งภาพจริงและภาพเสมือน 2ครับ ภาพจริงมีทั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุ ขนาดเท่าวัตถุ และขนาดใหญ่กว่าวัตถุ ภาพจริงอยู่หน้ากระจก แต่เกิดภาพเสมือนขนาดใหญ่กว่าวัตถุอยู่หลังกระจกเท่านั้น สรุปการเกิดภาพจากการสะท้อนของกระจกนูน เกิดภาพเสมือนมีขนาดเล็กกว่าวัตถุ อยู่หลังกระจกเท่านั้น <coughs> กระจกนูนสะท้อนกับวัตถุได้มุมกว้าง เลนบางคือ ตัวกลางโปร่งแสง สามารถให้แสงผ่านไปได้ <coughs> สามารถรวบรวมแสงหรือกระจายแสงได้ โดยหลักการหักเหของแสง มีผิวหน้าเป็นผิวโค้ง มีเลนที่มีความหนาน้อยเมื่อเทียบกับระยะวัตถุ ระยะภาพ และรัศมีความโค้งของทรงกลม เลนแบ่งออกเป็น2ชนิดคือ เลนนูนกับเลนเว้า เลนนูนคือเลนที่มีตรงกลางหนากว่าตรงขอบเสมอ เมื่อลำแสงส่องขนานเข้าหาเลนจะทำให้รังสีตีเข้าหากัน และตัดกันที่จุดโฟกัสจริง เลนเว้าคือ เลนที่มีจุดกลางบางกว่าจุดขอบเสมอ เมื่อลำแสงส่องขนานเข้าหาเลนทำให้รังสีห่างออกจากกัน และจะไปตัดที่จุดโฟกัสเสมือนครับ
อีดอย